สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องการตั้งตีนผีนะคะ สมมุติว่าเวลาที่เราเปลี่ยนตีนผี แล้วเราปักเข็มลงอย่างนี้ใช่ไหมคะ และตีนผีมันไม่กึ่งกลาง ก็คือเข็มมันไม่อยู่กึ่งกลางตีนผีนะคะ วิธีแก้เราจะแก้ยังไงนะคะ เริ่มแรกเราก็จะต้องปักเข็มลงใช่ไหมคะ ปักเข็มลงแบบนี้ โดยที่เท้าไม่เหยียบนะคะ เท้าไม่เหยียบแป้นนะคะ ตอนนี้ไม่เหยียบแป้น แล้วมันจะมีตรงนี้นะคะ มีน็อตอยู่ตรงนี้ ขั้นตอนนี้ห้ามเรายกตีนผีนะคะ ห้ามเราใช้ขายกตีนผีอย่างนี้นะคะ ยกไม่ได้ ถ้าเราหมุนตรงนี้เราห้ามยกนะคะ ถ้าเราหมุนน็อตตรงนี้คลายออกแล้ว ห้ามใช้เท้ายกนะคะ ไม่งั้นมันจะทำให้ตีนผีมันหลุดได้ ถ้าเกิดว่าไปเผลอพลั้งยกแล้ว ตีนผีมันหลุดนะคะ มันแก้ไขได้ไหมนะคะ มันแก้ไขได้ แต่เราต้องรื้อตรงนี้ออกก่อน เพื่อที่จะมาปรับระดับมันใหม่นะคะ มันถึงจะใช้ได้ แต่ถ้าเราระวังโดยที่เวลาที่เราหมุนน็อตน่ะ เราไม่ยกนะคะ ก็คือเวลาเราหมุนน็อตเนี่ย เราห้ามยกตีนผีขึ้นอย่างนี้นะคะ ไม่งั้นมันพอมันน็อตคลายออกปุ๊บ มันจะหลุดเลยนะคะ พอมันหลุดแล้วมันต้องตั้งใหม่ หมุนน็อตนะคะ ให้คลายให้หลวม พอหลวมแล้วขยับ ถ้าเกิดว่าสมมติว่าตีนผีมันชิด อย่างนี้ใช่ไหมคะ ก็ให้เราขยับให้มันกึ่งกลาง เวลาที่เราตั้งควรจะใช้ตีนผีธรรมดาแบบนี้นะคะ อันนี้เขาเรียกว่าตีนผีธรรมดานะคะ ตีนผีธรรมดามันก็ลักษณะนี้แหละ นี่ ให้มันกึ่งกลาง พอกึ่งกลางเสร็จปุ๊บ เราต้องหมุนให้แน่นเลยนะคะ หมุนให้แน่นนะคะ พอหมุนแน่นแล้วเราถึงจะยกตีนผีได้ อย่างนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราไปยกโดยที่เรายังไม่หมุนน็อต มันจะหลุดนะคะ ย้ำว่ามันจะหลุดแล้ว เวลาที่เราเปลี่ยนตีนผีแต่ละอัน นี่อย่างตีนนี้ อันนี้เป็นตีนข้างเดียว ให้ดูใกล้ๆนะคะ อันนี้เราไม่ได้ตั้งกล้องนะคะ เรากล้องวาง ตัวนี้นะคะมันจะเป็นตัวช่วยเปลี่ยน ตีนผีให้ได้ไวเป็นตัวน็อตจับ สปริงมีขายทั่วไปนะคะตามแอปต่างๆแต่ขั้นตอนการใส่น็อตตัวนี้จะใส่ยากนิดหนึ่งนะคะเพราะว่าน็อตตัวนี้มันจะต้องแข็งเนี่ย มันจะต้องแข็งนะคะมันกดยากเวลาเปลี่ยนให้เปลี่ยนประมาณ ถ้าคนเดียวต้องใช้แรงเยอะนะคะแต่ถ้ามีสองคนมันจะใส่ได้ง่ายกว่า พอมาดูการ ถ้าเราจะเปลี่ยนตีนผีตัวใหม่เข้าไปโดยที่ไม่ใช่ตีนธรรมดานะคะ ปุ๊บ สมมติเราจะใส่ตีนข้างเดียวเราจะติดซิปซ่อน เราปักเข็มลงแล้ว ไอตัวริมเนี่ย นี่นะคะ ริมตรงเนี้ย ริมเนี่ย มันจะต้องเข็มมันจะต้องเบียดนะคะมันจะต้องเบียดพอดี ตีนผี ข้างเดียวมันจะมีข้างซ้ายและข้างขวานะคะ สิ่งที่ช่างซ่อมผ้าต้องมีตีนผีนะคะ ต้องมีตีนผีธรรมดาตีนผีธรรมดานี่จะใช้ตลอดใช้กับทุกงานนะคะ แล้วก็ตีนผีข้างเดียวข้างซ้ายข้างขวา แล้วก็จะมีตีนติดซิปซ่อนอีกแบบหนึ่งแบบนี้ก็ได้นะคะหาซื้อมาไว้ได้อันนี้ก็ติดได้ง่ายเหมือนกัน แล้วก็ ตีนที่เราใช้นะคะก็จะมีตีนตะเกียบตีนตะเกียบนี่เอาไว้เย็บอะไรที่มันเป็นร่องเล็กๆเข้ายากๆนะคะ พอตีนตะเกียบเสร็จแล้วนะคะ อันนี้คือตีนเย็บรูด ตีนผีเย็บรูดนะคะ มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ เอาไว้เย็บรูดงานได้ แล้วก็จะมีตีนพลาสติกอีกอันหนึ่งแต่เราไม่รู้ว่ามันหายไปไหนแล้วเพราะว่าเดี๋ยวนี้เราไม่ได้ใช้นะคะตั้งแต่ใช้จากคันนี้เราก็ไม่ค่อยได้ใช้ เนี่ยตีนผีที่ใช้ทำงานซ่อมผ้าก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะคะไม่ได้มีตีนอะไรมากมายนะ นี่แหละนะคะการตั้งเข็มก็ตั้งประมาณนี้แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าที่ว่าเกี่ยวกับเสาเข็ม อันนั้นจะต้องปรึกษาช่างซ่อมจักรนะคะหรือว่าทำตามคลิปที่ช่างซ่อมจักรเขาสอนไว้นะคะ นี่แหละหลักการง่ายๆการตั้ง เข็มให้ได้ช่องของตีนผีก็คือปักเข็มลงแล้วก็ห้ามยกตีนนะคะ ห้ามยกตีนแล้วก็ค่อยหมุนน็อตตรงนี้คลายน็อตตรงนี้ออกเสร็จได้ก็ขยับโดยการห้ามยกตีนผีนะคะ พอเราขยับได้จุดที่เราต้องการแล้วเราถึงหมุนน็อตนะคะ แล้วก็เวลาที่เราใส่ตีนผีอย่างใส่ตีนข้างเดียว ใส่ตีนอย่างเงี้ย หรือว่าจะใส่ตีนอย่างเงี้ยเข้าไป บางทีพอเราไปหมุนน็อตตรงนี้แล้วปรับ ความกึ่งกลางของตีนผีแล้ว พอเราไปเอาตีนธรรมดาใส่อะบางทีตีนผีมันจะลอยนะคะ มันจะลอยมันเกิดขึ้นได้ไหมมันเกิดขึ้นได้เป็นเรื่องปกตินะคะ สิ่งที่จะตั้งให้ตีนผีมันพอดีที่สุด ที่ว่าไม่ให้ลอยก็คือใส่ตีนธรรมดานี่แหละ พอเราใส่ตีนธรรมดาเข้าไปเสร็จปุ๊บพอเราหมุนน็อตตรงนี้ปุ๊บ มันจะ เด้งลงมาให้ตีนผีพอดีได้เลยนะคะ อันเนี้ยถ้าตีนผีใครลอยเนี่ยสามารถ ใช้ตีนธรรมดาเนี่ยกำหนดมันได้นะคะเพราะว่าบางทีเราใส่ตีนพวกนี้เข้าไปแล้วเราไปปรับ มันจะทำให้ตีนผีลอยได้นะคะอันนี้ก็ เป็นวิธีการปรับง่ายๆนะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็ใส่ตีนผีธรรมดาเข้าไป ก็คือถ้าตีนผีเรามีปัญหาจุดเริ่มต้นก็คือใช้ตีนธรรมดาเป็นหลักนะคะเป็นตัวตั้งความสูงต่ำ เพราะว่าถ้าเกิดว่าตีนผีเราลอยน่ะอ๋อแล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งวันนั้นเราไลฟ์แล้วมีเพื่อน พูดถึงเรื่องว่าเย็บไปแล้วได้ถี่ๆห่างๆถ้าตีนผีลอยมันก็จะทำให้ได้ถี่ๆห่างๆได้นะคะ ตีนผีลอยเราจะรู้ได้ยังไงนะคะ เนี่ยให้เราปักเข็มลง ถ้าเราปักเข็มลงแล้ว ฟันมันจะลงใช่ไหมคะฟันมันจะลงต่ำ ถ้าตีนผีลอยก็คือมันจะลอยเลยมันจะดึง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 เลย ให้เราปักน็อตตรงนี้ นี่ ถ้าพอเราคลายน็อตอย่างนี้ออกปุ๊บ ความลอยของตีนผีมันก็จะตกลงเองโดยอัตโนมัติเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่า เหมือนที่เราว่า ถ้ามันเกี่ยวกับการตั้งเสาเข็มตรงนี้นะคะนี่ ถ้าใครมีปัญหาที่เสาเข็มตรงนี้อันนั้นต้องไปปรึกษาช่างซ่อมจักรนะคะหรือไปหาดูคลิปที่ช่างซ่อมจักรเขาสอนนะคะ เพราะว่าตรงนี้ตรงการตั้งเสาเข็มนี่เรายังไม่เคยนะคะเพราะว่าจักรเราไม่ได้มีปัญหาเกี่ยวกับเสาเข็มนะคะ โอเคนะคะหวังว่า เพื่อนๆจะเอาไปปรับใช้นะคะทำงาน โอเคบ๊ายบาย